11 ตัวแรกไม่ผิดแต่วางแผนวิธีการเล่นให้11 ตัวแรกชุดนี้เล่น พลาดแบ็กซ้ายขวาขึ้นแบบนี้แท็กติกเขาเป็นแบบนี้
ใช้พลังงานเยอะอืม
เวลาเสียดูเด็มันหลวมมากตรงนี้มันกลวง
อืม
อืม
จะเห็นไหมครับว่า สองคนเนี้ยโอ้โหผ่านตลอดผ่านครับเพราะแท็กติกมันอยู่แบบนี้
อ่า
ขึ้นลงขนาดนี้ตายดิครับ
อ่า พูดเป็นคำเดียวกันเลยทำไมถึงไม่ยอมจ่ายให้วิลเลียนป๊อป แล้วก็ล่าสุดเนี่ยทางทีมงานของเมืองทองเนี่ยบอร์ดบริหาร
อืม
ให้เวลามาริโอเขาบอกว่าอีก3นัด
ครับ
อืม
ถ้าไม่ดี ทีนี้ฟ้าผ่า
ผมพูดตามความจริงว่ามันเป็น
อืม
fact ที่ทำให้เมืองทองจะต้องมา save เงินในฤดูกาลนี้แต่บอร์ดบริหารทำแบบนี้เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย
อืม เออ
เวลาเมืองทองมีปัญหาก็จะมีข่าวนี้ออกมาประจำผมว่าตั้งสติแล้วอย่าทะเลาะกัน
เออ อืม
เอาเป็นว่าดูว่าที่ผ่านมาปัญหามันคืออะไรแล้วคุณแก้ให้มันถูกทางและให้มาริโอตัดสินใจ
อืม กิเลนผยองซึ่งขออนุญาตกลายเป็นกิเลนพังงาบไปแล้วเมื่อวานนี้ ยับเยินเลยเจอฉลามนั้นชอบงับคุณงับงับงับไป5ลูก
อืม อืม
เมืองทอง1ชลบุรี5เกิดอะไรขึ้นพี่ธงฟ้าผ่าที่ทันเดอร์โดม
การจัดตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมไม่เซอร์ไพรส์
อ่า
เป็นไปตามที่คาดการไว้ทุกอย่าง11 ตัวแรกประกาศออกมาทั้งสองทีมไม่ได้มีอะไรผิดแผนแต่มันผิดตรง
อ่า
การวางแผนแท็กติกในการเล่น
อืม
พี่เตี้ยวางแผนได้เนียนและดีกว่า ส่วนเมืองทองวางแผน 11 ตัวแรกไม่ผิดแต่วางแผนวิธีการเล่นให้11 ตัวแรกชุดนี้เล่น พลาด
แล้วมีผลไหมพี่ธงที่มาริโอ ยูรอฟสกี้เขาบอกว่าลำไส้อักเสบไหมพี่เจ
ใช่
เขาพักไปนะข้างสนามกลายเป็นดานโยเซก้านะ
ครับ
มัน
ลำไส้อักเสบนี่ผมเป็นคนบอกไว้นะ
เออ
เพราะตอนนั้นไม่มีใครรู้แล้วผมเองผมก็ยอมรับจริงว่าผมก็ไม่รู้ผมไม่เห็น
เออ อ่า
ผมมาดูอีกทีตอนวอร์มปุ๊บเฮ้ยทำไมดันโยเซก้ามาคุมทีม
เออเออ
ก็เลยถามไว้เพราะบอกว่าลำไส้อักเสบแล้วป่วยมาสักพักเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวพักเรื่องของลำไส้อักเสบก่อน
อ่า
คราวนี้มันมีผลที่พี่ธงบอกเรื่องการแก้เกมการกระตุ้นน่ะการแก้เกมสดหน้างานน่ะ
เออ อืม
มันมีปัญหาพอสมควรเพราะว่าที่ผ่านมาเหมือนการตัดสินใจอ่ะมาริโอเขาจะเป็นคนแบบ
เออ
ถามความคิดเห็นของดาเรนรีดคุยกับดานโยด้วยแต่เวลาเขาทุบว่าเขาจะเอาใครลงจะเปลี่ยนเกมมันจะรวดเร็วฉับไวสังเกตไหมเปลี่ยน
อืม เขาเคาะเอง อ่
ครับ
ดีไม่ดีไม่รู้แต่มันจะเปลี่ยนเร็วแต่ของดานโยเนี่ยก็ว่าเขาไม่ได้คือมันกลายว่าช่วงที่โดน2ลูกอ่ะ
า ยังนิ่งอยู่เลยนะอืม
เราไม่รู้ว่ามาริโอเขาต้องพักอ่ะตอนไหนอาจจะเป็นก่อนหน้าเกมจะเริ่มหรือเปล่าเราไม่รู้เพราะที่แน่เนี่ย11ตัวเนี่ยที่พี่ธงพูดแต่ตอนต้นเมื่อกี้เนี่ยคือมันเป็น11ตัวที่เล่นกับบุรีรัมย์
ใช่ เออ อืม
ทำไมมันเล่นดีอ่ะแต่
ใช่
ใช่
สุดท้ายเคยป่ะตอนนั้นน่ะมันเล่นบอล direct play ไปเร็วแต่พอมาเล่นชุดเนี้ยมันเล่นบิวอัพเหมือนเดิมแล้วไอ้ตัวนั้น
อ่า เหมือนเดิมใช่ใช่
นั่นแหละถูก
ไอ้ตัวที่มีอย่างอานีเยไอ้พวกนั้นน่ะมันเล่นบิวอัพข้างบนไม่ได้แล้วก็เอริกโจฮาน่าถ้าเล่นแบบฉาบฉวยไหวแต่ถ้าเกิดพอบิวอัพเห็นไหม
ไม่ได้
พังเลย
ไม่ผ่านเลย
คือ
ไม่ได้
แล้วพังเลย
คือโจฮาน่ากับอานิเยเนี่ยเหมือนเราเคยคุยกันนะว่าเขาเหมาะกับการไปเก็บบอลข้างบน
ใช่
ฝากไปบึ้มแล้วเดินตามไปชิด
แล้วเกมนี้กลับมาบิวแล้ว
แต่พอมาบิ้วเงี้ย
แทบไม่ค่อย direct เลยใช่
ไม่ได้นะ
อ้าวง่ายๆสรุปพี่พูดไว้ในช่องหลังเกมที่เจอกับบุรีรัมย์
ครับ
อืม
ชุดนี้ได้ แต่ต้องเล่นรับแดนกลางและอาศัยจังหวะโต้มีพื้นที่ในการวิ่ง
อ่าอ่า
ถ้าจะบิ้วขึ้นไปแล้วค่อยๆบิ้วขึ้นไปตามบอลมาริโอเล่นไม่ได้
ไม่ได้ อืม
หนึ่งไม่ได้คืออะไรเมื่อขึ้นไปบิ้วปุ๊บเนี่ยคุณไม่สามารถยิงประตูเขาได้ความสัมพันธ์ในการเล่น
อืม
combine play หรือการเล่นแดนบนมันไม่ดีพอไม่ดีปุ๊บประกอบกับระบบเขาหุบทั้งปีกเข้ามาตรงกลางหมดเลยหุบปีกโจฮาน่าอดิ
อืม
อืม
ศักดิ์ไกรสอนเอนิเยหุบเข้ามา
อ่า
เมื่อคุณไม่สามารถยิงเขาได้แล้วคุณเสียบอล จังหวะ transition ของคุณมันช้ามาก
อ่
ใช่
มันไม่ได้แค่ยิง
า
ช้าเลย
เขาไม่ได้แต่คุณจะโดนโต้กลับตรงช่วงนั้น
ใช่ใช่
อืม
ดังนั้น3คนไปไม่ได้
อืม
เบรกไม่อยู่ counter pressing ไม่ได้
อืม แล้วก็เสียจากตรงนั้นนะ
อืม
ก็เสียจากตรงนั้น
ใช่
พี่โต้
แล้ว เวลาเกมรุกอ่ะ
เอาขึ้นหน่อยไหมขึ้นกระดานหน่อยไหมไหนๆเอามาละ
เอนิเย
อ่า
อดิศักดิ์
อ่า
ปีก
เอลิกโจนา
โจนา
อ่า
ปีทาเยฟ
อ่า พิชา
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 วีระเทพ
แล้วก็วีระเทพ
วีระเทพ
อืม
กัปตัน
อืมสุพรซ้ายนี่วัฒนากร
สุพร อ่ะเนี่ยฟุตบอลเป็นแบบเนี้ยเนี่ย ถ้ามันยังอยู่เชฟแบบนี้ในการเล่นเกมรุกกลางสนามแบบนี้มันยังพอไหว
อืม
แต่เกมรุกของเขาเป็นแบบนี้
อืม
เกมรุกของเขา
อืม
แล้วก็ดึงแบบนี้ลงไป เนี่ยพิชาอุทา ถ้าบอลฝั่งนี้
อ่า
เนี่ย พอเสียแดนบนปุ๊บเนี่ย3ตัวเนี่ย
อ่า
transition ไม่ดี
อ่า
ก็จะเหลือแหละครับเนี่ยคือดูดาหน้าดิครับเนี่ยแล้วฝั่งนี้ใคร
อ่า
ใครปีก
ซ้ายเหรอ
ไอเนี่ยไอออตตาล่า
เอามาดูตาล่าครับ
เออ อันตาล่า
อืม
มันจะอยู่ได้ไงเนี่ย
เออใช่
อืม
คือ ขึ้นแบบนี้เลย
<laughs>
แบ็กซ้ายขวาขึ้นแบบนี้แท็กติกเขา
เออใช้พลังงาน
อืม
เป็นแบบนี้
เยอะอืม
เวลาเสียดูดิมันหลวมมากตรงนี้มันกลวง
อืม อืม
บางครั้งอ่ะบอลถ่ายจากนี่ เซนเตอร์มานี่มานี่
อืม
อ่ะนี่ก็ลงมาอีกวีระเทพป้อมพันธ์มันจะไปจ่อเขายังไงนี่
อ่า อืม
ถูกไหมฮะเอาขึ้นมานี่ปุ๊บเสียปุ๊บปังปังโอ้โหโดน
อืม
transition กัน
อ่าบานเลยทีนี้
บานเลยทีนี้จะยังไงอ่ะ
เออ
อืม
จะเห็นไหมครับว่าสองคนเนี้ยโอ้โหผ่านตลอดผ่านครับเพราะแท็กติกมันอยู่แบบนี้
อ่า
ขึ้นลงขนาดนี้ตายดิครับ
อ่า
ขึ้นลงขนาดตายดิครับ
นี่เนี่ย อันเนี้ยถือว่าคอมเมนต์คุณผู้ชมที่ส่งมาเยอะบอกแบ็คขวาซ้ายผ่านตลอดก็บอกเนี่ยบ่อซ้ายบ่อขวาเลยครับ
ใช่ ก็ไม่บอกยังไงล่ะครับ
อ่า
แล้วการป้องกันถึงเวลาจริงเนี่ยเรามาปุ๊บเนี่ยดูนะอาจกลับมานี้กลับมาปุ๊บ
อืม
เมืองทองป้องกันแล้วนะครับเอามาดูออตาล่า
อ่า อ่า
มันบีบเข้าไปที่ half space เลย
เออ
สุพรหุบเข้ามา
อ่านี่ซ้ายผ่านตลอดอีกทีนี้เออฉันมงคล
นี่ขึ้นเลยอันนี้ขึ้นเลย จามงคลขึ้นเลยเนี่ยสถานการณ์
อืม
2-1 สถานการณ์มันค้างอยู่แบบนี้3ตัวบนค้างแบบคนที่เข้าจะเป็นพิชาอีกต่างหาก
อ่า
ครับ
และพิชาการป้องกันก็ต้องห่วงหน้าพงหวังตรงกลางอีกห่วงนี่อีกโดนลุมกินโต๊ะตรงนี้ตลอดเลย
ไม่ได้ อืม อืม
จะสังเกตได้ไปดูจากตรงนี้เกือบทั้งนั้นเลย
ครับ
ซึ่งตรงเนี้ยเสริมพี่ธง
เหมือนนะนึกออกไหม่
ประตูที ชานรงค์ยิงอ่ะ
อืม
ลูกนั้นถ้าสังเกตดีๆพิชาเหมือนอยู่ดีก็หยุดเล่นไปเลยนะ แล้วเป็นจังหวะที่สุมัญญาตอกส้นกลับมาแล้วที่ฉัตรมงคล
หยุดหมดเลยหยุดหมดเลยเพราะว่าโดน
หักใช่
กัปตันเขาอะโดนลุมสุพรโดนลุม
สุพรใช่ แล้ว
2-1 ตลอดมันจะไหวได้ยังไงไปลองดูดิฮะ
เรามีภาพนะ เรามีภาพนี่ใช่ไหมขอดูหน่อยได้ไหมประตูนั้นเพราะว่าอย่างที่อยากถามพี่ธงว่าเจ๊ดูอยู่ก็สงสัยว่าเฮ้ยหยุดเล่นหนีได้ด้วยเหรอวะหรือแบบสมาธิหลุดหรือยังไงหรือโฟกัสหรือมันเหนื่อยหรือมันหมดหรือมันยังไงเราแบบ
คือกำลังจะบอกว่าถ้าเกมรับปกติไม่ใช่ปัญหาของทางเมืองทอง
อืม
ชุดนี้ก็เล่นได้ทุกคนรับได้หมดแต่เกมรับที่มาจากการ
อ่า
transition
อ่าโอเค
จากการลุกแล้วโดนโต้เนี่ยกลุ่มนี้เขาบุกเขาหุบเข้าข้างใน3
อ่าอ่า
คนเวลาลงก็ลงเท่านี้ซึ่งแต่ชลบุรีทาง
อืมอืมอืม อ่ายืดยืดไง
ยืดไปปุ๊บแล้วโจมตีโดนลุมเนี่ย
ใช่ อืม
สุมัญญามาลุมอีก
เออ
เนี่ยกฤษดากาแมนมาลุมอีก
อืม
อืม
โอ้โหนี่ ก็บันเทิงนี่ครับเนี่ย
เออ
การป้องกันแบ็กกลับกลายเป็นหน้าที่ของ พิชาอุทาออกมา
เออซึ่งมันไม่
ที่พิชาอุทาจริงๆเป็นตัวลุก
ใช่
แล้วอ่ะไม่ไรลุกก็ต้องป้องกันได้แต่พอออกมาป้องกันปุ๊บมันพะวงตัวนี้เลยออกไม่สุดออกไม่สุดออกไม่สุด
กลางโบอีกอ่า
อืม
อื
ออกไม่สุดออกสุดก็โดนอีกอะไรเงี้ยออกไม่สุดเพราะว่า3ตัวบนยังลงไม่ทัน
ม เออ
ลองดู
คือพี่ธงดูหน่อยเนี่ยจังหวะนี้พอข้ามปุ๊บดูวิชาหยุดเลยดูดิ
ก็โดนลุม อ้าวเนี่ย
ไม่ตามเนี่ยเห็นไหมไม่ตามแล้วนะ
ถามจริงๆอ่ะมิดฟิลด์ต้องมาป้องกันถึงตรงนี้เลยเหรอ
เออจริงเพราะนี่มันควรจะเป็นแบ็คนะ
เห็นไหมไอ้นะ
คือช็อตนี้ของพิชาก็โทษลำบากเพราะอะไรไหมช็อตนี้ผมว่าหยุดเพราะเขาคิดว่าไม่คาดคิดว่าจะเล่นช็อตนี้ของชลบุรีคือเหยียบกลับ
ไม่คิดว่าสุมัญญาจะดึงกลับมาให้เนี่ยอันนี้อัจฉริยะเลยนะลูกนี้นะเพราะ
ใช่เหยียบกลับเนี่ยแล้วไปเล่นร่วมต่อ อันนี้จังหวะ
คือลูกนี้
ปกติ
ได้
combination play คือลูกนี้ไม่ได้โทษพิชาหรอกแต่กำลังจะบอกว่า
อืม
position ของสุพรเนี่ยทำไมต้องหุบไปอยู่ข้างในเพราะว่ามันเป็นแท็กติกของพี่เตี้ยที่เอามาดูตาล่าบีบเข้าไปแล้ว
มันไม่ควรเป็นของพิชาถูกไหมเออ อืมอืมอืม
มันก็เลยทำให้โดนลุม 2-1 พอโดนลุม 2-1พิชาก็ต้องมาช่วยพอพิ
อืม
ใช่ใช่
ชาหลุดจากตำแหน่งกลางตรงกลางหน้าประตูนั่นนั่นโบนั่นน่ะเนี่ยเห็นไหมโบไหมน่ะโบไหมน่ะเห็นไหมน่ะโบเลยเนี่ยเอามาดูตาล่าก็อยู่เนี่ย
โบอีก อ่าน่ะ นั่นน่ะ คือลูกนี้เนี่ย
โบเลย
คือถ้าเป็นปกติเนี่ยถ้าไม่สุมัญญาเนี่ยเป็นนักเตะดาวรุ่งหรือใครเนี่ยหักเข้ามาแล้ว ซึ่งหักเข้ามาอาจจะติดบล็อกนะดูนะเห็นป่ะอาจจะติดบล็อกนะตรงเนี้ยแต่ดึงกลับมานี่โล่งเลยนะ
อืม อืม อืม
45 องศาลูกซ้อมพี่ธง
อืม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 
แต่ช็อตนี้มันตายตั้งแต่เกมรับแล้วการ organize เกมรับดูดิสีแดงเยอะกว่าตั้งกี่ตัว
อืมใช่ เนี่ยแล้วดูอดิศักดิ์เนี่ยมายืนอยู่เนี่ย
แต่เนี่ย ยืนดูกันหมด
อดิศักดิ์พิชาบิซาเยฟอยู่ข้างนอกหมดเลย
ครับมันเจอ cut back นี้มันก็ไม่รอดอ่ะ
เออ
แต่จริงๆต้องยอมรับว่าลูกนี้ มันสุดยอด
การเข้าทำต้องชมชลบุรีต้องชมชลบุรี
ช็อต ช ลบุรี แต่มันก็มาจากการป้องกันที่หละหลวมจากการที่ การสกัดกั้นไม่ให้บอลเข้าไปข้างในไง
อืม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 
การป้องกันที่หละหลวม เนี่ยกลับกลายเป็น พิชาต้องมาประกบเจอแบ็คเงี้ย
และกลายเป็นว่าพิชาเนี่ยมาเสียตรงนี้นะกลายเป็นว่าคนเนี่ยเราอาจจะมองว่าเอ้ยพิชาทำไมไม่เล่นแต่จริงเหมือนที่พี่ธงบอกรายละเอียดคือสุพรไปไหน แล้ว
สุพรอยู่ข้างในไง
ใช่ไงแล้วมันไม่ใช่ที่ที่สุพรควรอยู่ไง ถูกไหมอ่ะว่ากันไปนี่ก็คือช็อตที่เราเห็นนะแล้วก็เรายกมาจากคอมเมนต์ที่หลายคนบอกว่า
ครับ
อืม
งงเหมือนกันว่าทำไมพิชาอุทราหยุดเล่นนะ
ครับ
ว่ากันไปนะนี่เป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นไปแล้วนะทีนี้ ล่าสุดที่เมืองทองเสีย5ลูกในเกมลีกต้องย้อนไปปี 2018 นะเกมนั้นเสมอกับปราการ 5-5 แล้วก็ล่าสุดเนี่ยทางทีมงานของเมืองทองเนี่ยบอร์ดบริหาร
อืม
ให้เวลามาริโอเขาบอกว่าอีก3นัด
ครับ
อืม
ถ้าไม่ดี ทีนี้ฟ้าผ่าที่เราคุยกันสัปดาห์ก่อนพี่ธงจำได้ไหมว่าฟ้าคงไม่ผ่าหรอกถ้าเล่นแบบนี้นะไม่ต้องบิวอัพเป็นมาริโอ
ครับ
way สลับกันไป direct มั่งอะไรบ้างไม่จำเป็นต้องบิวอัพทุกครั้งถูกไหม
ถูกขอย้ำทีที่เจพูดต้นเมื่อกี้นะถูกถ้าเขาเอาชุดนี้แล้วเล่นเหมือนกับบุรีรัมย์ไม่เป็นแบบนี้
ครับ
อาจจะโต้ชนะด้วย
แต่ก็ไม่เละเท่านี้เอาง่ายๆ
อาจถึงชนะด้วย
ก็รอลุ้นนะต่อไปเมืองทองจะเจอกับ บีจีอันนี้ไปเยือนนะแล้วเล่นในบ้านเจอท่าเรือแล้วก็ไปเยือนโปลิศเทโรซึ่งโอ้โห3เกมนี้ โอ้ <laughs> โหพี่ธง
พี่ยังยืนยันนะเอาชุดนี้เล่นก็ได้
แต่ต้องวิธีการเล่นต้องไม่ใช่แบบนี้นะ
แต่ต้องเล่นแบบต้องไม่เล่นแบบนี้ต้องไม่เปิดหน้าแรกใส่เขาต้องเล่นดานกลางเนี่ยอดทนแล้วก็โต้เขา
อืม
แล้วก็เล่นข้ามไปเหมือนที่เล่นกับบุรีรัมย์นะ
ใช่
อ่า
เพราะสามคนเนี่ยถ้าพุ่งไปเอาบอลเนี่ยแล้วยิงประตูอ่ะ 1-1 เนี่ยเขาทำได้แต่ถ้าเขาหันหลังแล้วเล่น quick pass เล่น combination play คือคนไม่ได้ซ้อมด้วยกันอ่ะความสัมพันธ์กัน
ความเข้าใจ
มันไม่เกิดมันไม่เกิดมันใหม่อ่ะมันไม่มีทางเป็นไม่มีทางบอกโอ้ต้องใช้
อืม
sense นักบอลต้องมี sense sense บ้าอะไรไม่มี sense sense น่ะที่ดีสุดไม่ได้ต้องที่นี่ ต้อง Zense Entertainment
เราก็ตั้งใจฟังเนี่ยคนที่เขาอยู่เขาก็ฟังกันหมด
ฮะ
แป๊บนึงนะ
เดี๋ยว
ถ้าวันหลังจะเข้าอย่างนี้ก็
โอเคไหม
ตะเกียมองหน้าอยู่ปล่อยให้เขาเลยนะไม่ขัดเขาเลยนะรู้แล้วเขาดึงมาอย่างเขาเอาแน่ เขาเอาแน่
เออ
อ่ะทีนี้เรื่องหนึ่งเรื่องนะที่เขาบอกกันเลยว่าเป็นประเด็นที่แม่งตั้งแต่ต้นฤดูกาลจนปิดตลาดซื้อขายจนถึงตอนนี้ นักเตะต่างชาติตอนนี้แฟนเมืองทองพี่ธงพี่เจจ๋า พูดเป็นคำเดียวกันเลยทำไมถึงไม่ยอมจ่ายให้วิลเลียนป๊อป ทำไมถึงยอมเอาเงินในตรงที่จะจ่ายให้วิลเลียนป๊อปเนี่ยไปแยกเป็นอลิโจฮาน่าเป็นฮงซงบุ๊กอะไรพวกนี้เพื่อ้
โอ ยจะ
พี่เจ
เล่าให้ฟังเรื่องนี้
อันนี้ต้องเจเพราะว่าอันนี้พี่ไม่
พี่เจเอาหน่อยพี่เจเอาหน่อย
เอาแบบข้อเท็จจริงเลยนะ
เอาหน่อยพี่เจเอาหน่อย
แฟนเมืองทองก็จะรู้ดีเรื่องนี้เราเดี๋ยวจะพูดมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องมาริโอด้วย ก็คือว่าการเสียนักเตะไปตั้งแต่ไดเลนะครับหรือแม้แต่ประตูอย่างดังวันลำดังวันเริ่มเลยเนี่ย แล้วก็มาถึงวิลเลียมป๊อปเนี่ย อันนี้ต้องยอมรับว่าบอร์ดบริหารเมืองทองก็ยังมีประเด็นเรื่องของค่าเซ็นสัญญากับนักเตะอยู่ตัวต่างชาติ
จ้ะ
คราวนี้การที่ต้องปล่อยเข้าไปเนี่ยก็เพราะว่าถ้ามันเคลียร์เรื่องพวกนี้ไม่ลงตัวเนี่ยนักเตะเขาต้องการจะย้าย
เขาไม่เอา
เขาไม่เอาคราวนี้ประเด็นมันคือว่าเขาก็ต้องไปหาทีมทางนี้ก็ต้องปล่อยไปแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีประเด็นกันอยู่แล้วซึ่งอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับว่าต้องมีการไปจ่ายกันย้อนหลัง
โอ้โห
นะครับ แน่นอนอย่างอเล็กซานเดร์กาม่าเนี่ยผมก็ได้ข่าวว่าก็จ่ายย้อนหลังกันตอนนั้นก็เสียมัน5
ที่ปลดไปนะ
ล้านนะ
โอ้โห
เป็นค่าที่อาจจะมีการ
ชดเชย
ชดเชยในส่วนที่กาม่าทำให้ทีมรอดตกชั้นตอนที่มาทำแล้วจบอันดับ5แล้วอาจจะมีเงินโบนัสซึ่งอาจจะไม่ได้จ่ายกันโอเคตรงนี้อันนี้ผมพูดนะครับผมพูดตามความจริงว่ามันเป็น
ที่เขาตกลงกันไว้อ่ะ
fact ที่ทำให้เมืองทองจะต้องมา save เงินในฤดูกาลนี้แต่บอร์ดบริหารทำแบบนี้เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายเงินที่คุณควรต้องมาทำทีมคุณก็กลายเป็นต้องมาเสียกับสิ่งพวกนี้มันทำให้คุณภาพของตัวต่างชาติและงบประมาณที่จะมาทำทีมในปีที่ต้องสู้คือฤดูกาลนี้เพราะที่ผ่านมาเนี่ยคุณล้มมาพอสมควรแล้วคุณสร้างมาแล้วในปีที่ต้องสู้กลายว่าคุณไม่มีเงินที่จะต้องสู้แล้วคุณก็ได้ต่างชาติที่
จริง สร้างมาเรื่อย
คุณภาพมันยังไม่ถึง
คุณภาพก็ตามราคาเหมือนที่พี่เจ
ตามราคา
คืออันนี้พี่เจพูดบ่อยว่าคุณจ่าย500,000
ใช่ มันมีเกรดของมันอยู่
กับคุณจ่าย1,500,000นี่คนละเรื่องเลยนะ
ใช่ และสิ่งสำคัญคือเมื่อไหร่ที่คุณทำนะครับคุณต้องมีเวลาให้กับนักเตะพวกนี้เพราะมันคือนักเตะใหม่ที่คุณไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นลูกผีลูกคน
อืม ถูก เออ
และมาริโอเองอยากได้ อีกชุดหนึ่งแต่บอร์ดบริหารเอามาอีกตัวหนึ่ง
อ่า เออ
มาริโอไปอบรม A license ล่าสุดมากลับมา
อ่า
มันเตรียมไว้แล้วแหละเตรียมร่างกายไปแล้วแต่ตอนมาทำอ่ะเวลามันพอหรือเปล่าล่ะช่วงสุดท้ายที่จะมาลงรายละเอียดแท็กติกอ่ะ
ต้องใช้แล้วอืม อืมอืม
มันก็เลยกลายว่านะตอนนี้ปัญหามันก็เกิดส่วนตัวมาริโอเองก็มีปัญหาเรื่องของลำไส้อักเสบซึ่งถือว่าเขาเป็นโรคประจำตัวมาสักพักแล้วนะตั้งแต่สมัยเป็นนักเตะแล้วอันนี้ก็น่าเห็นใจซึ่งความเครียดสะสมก็ทำให้เกิดโรคนี้เหมือนกัน
เออ อืม อ่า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  อืม เออใช่ใช่
ส่วนเรื่องของข่าวที่ออกมาเมื่อกี้เนี่ย
อืม
ที่บอกว่าบอร์ดบริหารเนี่ย
อ่าให้
อันนี้ผมพูดตรงๆนะ
ให้สามนัด
บอร์ดบริหารเนี่ยไม่มีชื่อนะ
อืม
เวลาเมืองทองมีปัญหาก็จะมีข่าวนี้ออกมาประจำผมว่าตั้งสติแล้วอย่าทะเลาะกัน
เออ อืม
เอาเป็นว่าดูว่าที่ผ่านมาปัญหามันคืออะไรแล้วคุณแก้ให้มันถูกทางแล้วให้มาริโอตัดสินใจอย่างเช่นเกมนี้ที่ผ่านมาเนี่ยผมเชื่อมาริโอเขารู้แล้วว่าเขาต้องใช้แกนไหนก่อนในการเอาตัวรอดตัวต่างชาติเนี่ยเขาจะเริ่มสลับสับเปลี่ยนตามวิธีการของเขาแต่ตอนนี้ปัญหามันเกิดคือว่าไอ้ตัวต่างชาติที่เอามาแล้วมันใช้ไม่ได้เนี่ย
อืม อืม อ่าอ่า อืม
ปล่อยให้เขาตัดสินใจเอง
เออ
อย่าไม่ต้องไปบอกว่าเฮ้ยเอาลงหน่อยอะไรหน่อย
อ่ายื้อหน่อยยื้อหน่อยอ่า
ไม่ต้องพอแล้วพี่ผ่านมาเมืองทองล้มลุกคลุกคลานกับเรื่องนี้มาเยอะแล้วครับ
โอเคโอเค
ปีที่มันกำลังจะดีอยากให้มันเดินต่อไปได้โดยมาริโอส่วนถามว่าถ้าเกิดผลงานไม่ดี
เออ
4-5 เกมไม่ชนะมันก็ถึงโมเมนตัมที่
อืม มันก็อยู่ไม่ได้หรอก
จะต้องอยู่ไม่ได้แต่ผมถามว่าเมืองทองรู้กันดีว่าตอนนี้ปัญหามันคือเรื่องอะไรถูกต้อง
อืม มันคืออะไรอ่า โอเคอ่ะก็พี่เจพูดให้หลายคนที่สงสัยจะได้เคลียร์นะ